สวัสดีเพื่อนชาว YouTube Facebook ทุกคนวันนี้กลับพบกับเอฟกันอีกแล้วกับช่องนี้ Beauty วิสัญญาจุด FFI วันนี้เอฟมีวิดีโอที่แบบห่างหายไปค่อนข้างจะนานมาก น่าจะไม่ได้ทำมาหลายเดือนมากแล้วมาให้เพื่อนๆได้ดูกันนั่นเองคือ Favorite นั่นเอง ซึ่ง Favorite เดือนนี้เอฟจะเปลี่ยนแปลงการทำ Favorite ใหม่ก็คือว่าในแต่ละเดือนเอฟจะคัดมาเพียงแค่ 5 ตัวเท่านั้น เพราะว่าพักหลังๆเนี้ยเอฟไม่ค่อยได้แบบ ใช้เครื่องสำอางอะไรเยอะแยะแล้วก็ Favorite ไม่ค่อยเยอะก็เลยจะตัดมาเหลือแค่ 5 ชิ้นให้เพื่อนๆได้ดูกัน และวิดีโอจะได้ไม่นานด้วยเนาะยังไงถ้าเพื่อนๆอยากดูกันแล้วว่า Favorite ในเดือนนี้มีอะไรที่เพื่อนๆอยากดูกันบ้างไปชมกันเลย favorite อย่างแรกที่จะมาพูดให้เพื่อนๆได้ฟังก็คือเจ้าตัวนี้เลย เป็นเซรั่มที่ชอบมากเนาะก็เป็นของโมนาเฮา มันอ่านว่าอะไรอ่ะมันอ่านว่า มนาเฮาหรือสักอย่างที่เป็นลักษณะแบบนี้ หาบ้านหาซื้อได้ในเซเว่นอีเลฟเว่นราคา 39 บาทเสื้อเนี้ยเอฟสั่งมาจาก Shopee สั่งมาเป็นแบบกล่องๆเลย เพราะว่าเอฟชอบมากใช้แล้วหน้าเนียนหน้านุ่มหน้าชุ่มชื้น แล้วก็คือแบบไม่ทำให้หน้าลอกและที่สำคัญคือมันทำให้หน้าเราแบบกระจ่างใสด้วย แล้วก็ไม่เกิดสิวขึ้นซ้ำนั่นเองเนาะแล้วเขาเขียนว่าหน้าไม่มันตัวนี้คือเอฟเป็นคนที่หน้ามันมากต้องหาผลิตภัณฑ์อะไรที่แบบควบคุมความมันและรู้สึกอันนี้ใช้แล้วมันถูกจริตกับหน้าเอฟมากก็เลยแบบชอบมากตัวนี้นะคือใช้หมดเอฟสั่งมากล่องนึงอะถ้าเป็นกล่องใหญ่อะมันจะกล่องมัน100 กว่าบาทหาซื้อได้ใน Shopee 3มีอยู่หมดน่าจะกล่องนึงมีอยู่6ซองหรือ5ซองมาเนี้ยแต่ถ้าใครอยากทดลองใช้ก่อนหาซื้อได้ในเซเว่นเลยราคาแค่39 บาทเท่านั้นคือมันดีมากมันเป็น Hyaluron with C Essence Serum ตัวนี้เลย คือดีงามมากขอให้ลอง ต่อไปอีก 4 ชิ้นที่เหลือจะเป็นเครื่องสำอางล้วนๆเลยเนาะก็อย่างแรกที่หยิบมาพูดให้ถึงให้เพื่อนๆได้ฟังกันก็คือเป็นตัว Q Paste ตัวนี้เลยคือเยินมากโดยลักษณะซื้อ Q Paste ตัวนี้เป็นQ Paste Illy Snow White and Oil Control Foundation Powder APS 30 PA 2 บวก 4ใช้เป็นเบอร์ N2 นั่นเองลักษณะเป็นแบบนี้ คืออันนี้ใช้แล้วชอบค่อนข้างชอบมาก แล้วก็ใช้เป็นแป้งผสมรองพื้นตัวเดียวที่ใช้ในระยะหลังๆนี้ตัวเดียวเลยไม่มีตัวอื่นเลยลักษณะเป็นแบบนี้ ถ้าสังเกตดีๆในเนื้อแป้งมันจะมีเนื้อ glitter วิ้งวิ้งวับวับอยู่จะช่วยให้หน้าเราดูกระจ่างใสแล้วก็ดูแบบวิ้งวับนั่นเอง และรู้สึกว่าสีมันค่อนข้างจะเข้ากับสีผิวได้ค่อนข้างดีเลยใช้เป็นเบอร์เข้มสุดของเขาเลยคือเบอร์ N2 นั่นเองอันนี้เอฟซื้อเป็นตลับเล็กของเขามาสามารถหาซื้อได้ในเซเว่นรู้สึกเหมือนจะ8 9หรือเท่าไหร่จำราคาได้ไม่ชัวร์ต้องขออภัยด้วยนะ แล้วก็มีตลับใหญ่สามารถหาซื้อได้ใน ตัวช็อปของ Q Paste นั่นเองคือตัวนี้คุมมันเลิศไม่ทำให้หน้ามันเพิ่มแล้วก็คือแบบหน้าเนียนกริบดีมากตัวนี้สำหรับตัวนี้เนาะ ต่อไปก็เป็น blush on blush on เอฟหยิบมาพูดถึงเทปใช้แบบช่วงหลังๆนี้ใช้อยู่ตัวเดียวเลยก็คือเป็นของ Sleek นั่นเองเป็นแคลิฟอร์เนีย LA เบอร์ 370 แบบนี้ ข้างในมันจะเป็น blush เนื้อครีมมีทั้งหมด3สีด้วยกัน ถ้าจะสังเกตเห็นว่าคือ2สีนี้เป็น2สีเทปใช้แบบบ่อยมาก ซึ่งมันเป็นสีแบบออกส้มๆตุ่นๆปัดแก้มแล้วมันดูค่อนข้างจะสวยแล้วค่อนข้างโอเคเลยก็เลยชอบเนาะแต่ว่าไอ้ตรงกลางอะถามว่าสวยไหมมันสวยมาก แต่ว่ามันออกส้มไม่เป็นคนไม่ค่อยชอบปัดแก้มสีส้มๆเท่าไหร่ก็เลยไม่ค่อยได้ใช้ ซึ่งในผลิตภัณฑ์ทั้งของอันตัวเนี้ยทั้ง2อันอะมันจะมีเนื้อ shimmer เล็กๆผสมอยู่ด้วยเวลาปัดลงบนแก้มแล้วอะมันทำให้หน้าเราฉ่ำแต่มันไม่ได้ฉ่ำขนาดนั้นเพราะว่า blush เนื้อครีมเอฟปัดลงไปแล้วเอฟใช้แป้งในการเซตอีกทีนึงเพื่อช่วยให้ blush on เนื้อฝุ่นอะมันติดกับแก้มเราได้นาน คือมันเป็นสีที่สวยมากเลยก็ชอบมากตัวนี้มันติดทนนานด้วยนะ คือ เลิศมากตัวนี้สามารถหาซื้อได้ที่ช็อปของสลิดเลยนะช็อปของสลิดก็จะอยู่พวกที่แบบพวกวัตสันพวกอะไรเงี้ยหรือว่าสามารถสั่งออนไลน์ก็ได้แต่อันนี้เอฟสั่งมามันอยู่ในช่วงลดราคาได้มาราคาแบบ100 กว่าบาทเท่านั้นเองคือดีงามมาก แล้วก็ blush เนื้อฝุ่นเขาก็ดีนะยังไงก็ลองทั้ง blush เนื้อฝุ่นทั้งอายแชโดว์เขามันดีมากแต่เทปใช้บ่อยก็คือเป็นเจ้าตัว blush เนื้อครีมนั่นเองก็เลยมาพูดถึงเนาะ ต่อไปเป็น palette ตาเทปชอบมากตั้งแต่ได้มาใช้อยู่อันเดียวไม่เคยใช้อย่างอื่นเลยก็คือเป็นของ Urban Decay Naked 1 นั่นเองเนาะคือแพ็กเกจเขาแบบเป็นกำมะหยี่ซึ่งด้านในเป็นสีลักษณะแบบนี้เป็นสีโทนเดียวที่แต่งมาในวันนี้นั่นเองนะคือมันสวยมากเป็นโทน everyday look เลยใครที่ชอบแต่งหน้า everyday look สีแบบอ่อนๆสีแชมเปญสีน้ำตาลอะไรเงี้ยคือแบบ palette นี้ตอบโจทย์มากซึ่งอันนี้ได้มาเป็นของมือสองใน Shopee นะคือแบบได้มาแบบไม่ได้ซีเรียสอะไรเพราะว่าของเขาใช้แบบเหลือแบบแต่ละหลุมเหลือเยอะมากก็เลยไปใช้มาไปได้มาแต่ว่าที่เห็นบุบๆเนี่ยคือเอฟใช้เองทั้งนั้นเลยนะคือใช้ทุกวันตั้งแต่ได้มาเหมือนจะเอฟได้มาช่วงวันเกิดเอฟเมื่อพฤศจิกาปีที่แล้วและณปัจจุบันคือใช้มาจะปีแล้วอะคือแบบมันดีมากใช้อยู่ palette เดียวแล้วก็ไม่คิดอยากใช้ palette อื่นเลยไม่ว่าจะไปเที่ยวไปทำงานนู่นนี่นั่นแต่งอยู่ palette เดียวเลยคือดีงามมากสีติดทนละมุนชัดคือเป็นเนื้อนุ่มมากรู้สึกเหมือนจะเป็น เครื่องสำอางชิ้นเดียวที่เป็น counter brand เทปมีและรู้สึกพอได้มารู้สึกปลื้มและชอบมากก็เดี๋ยวจะไปลองหาพวก Naked 2 Naked 3อะไรพวกนี้มาใช้ด้วยแต่ตอนนี้ Naked 1เป็น Naked ที่ love ที่สุดแล้วนะใครมีขอบอกว่าใครมีแล้วเก็บไว้ในกุอยากให้ทุกคนขุดมันขึ้นมาใช้อีกรอบหนึ่งแล้วจะรู้ว่ามันดีมากนะจ๊ะตัวนี้ ชิ้นสุดท้ายนะก็เป็นของลิปตัวนี้เลยเป็นของ Super Mom ตัวนี้เป็นสีที่ทาอยู่บนปากนี้นั่นเองนะจ๊ะเบอร์114เป็น Super Mom Liquid Lipstick นั่นเองตัวนี้เอฟได้มาในช็อปออนไลน์ของเขาที่สั่งซื้อไปในเว็บไซต์คือมันช่วงมันลดราคาอยู่ก็เลยไปได้มาซึ่งเอฟได้มาแบบหลายสีมากเคยเปิดหือให้ดูไปแล้วก็ยังไงถ้าใครอยากดูเลยทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะที่เปิดหือนั่นเองเนาะก็ ใช้แล้วมันดีแบบมันเป็นเนื้อครีมมันละมุนมันทำให้ปากเนียนแล้วคือที่สำคัญเนี่ยเป็นคนปากแห้งปากลอกมากซึ่งเจ้าตัวเนี้ยทาแล้วมันไม่ทำให้ปากแห้งปากลอกมากขึ้นแล้วเวลาทามันไม่ตกร่องเวลาที่ปากแห้งนั่นเองเนาะก็คือมันดีมากชอบมากตัวนี้แต่ความติดทนก็ไม่ได้ติดทนแบบเวอร์เวิงอะไรก็เป็นลิปเนื้อครีมที่ติดทนประมาณนึงนะพอกลางๆไม่ได้อะไรแต่ชอบสีมันมากซึ่งแบบมันมีอยู่หลายสีแต่สีที่ชอบที่สุดก็คือสีนี้114นะจ๊ะ114คือดีงามมากรู้สึกเหมือนจะแท่งละประมาณ100กว่าบาทเท่านั้นเองใครสนใจก็ลองไปหาดูใน Facebook Fanpage ของเขาได้นะหรือสั่งทางออนไลน์ของเขาก็ได้เขามีเว็บไซต์สั่งออนไลน์อยู่ยังไงเพื่อนๆก็ต้องไปลองสำหรับตัวนี้บอกเลยดีงามมากทั้งหมดนั่นเองเนาะมีทั้งหมด5ชิ้นด้วยกันหวังว่าเพื่อนๆจะถูกใจและก็ชอบกันแล้วก็ใครใช้ตัวไหนเหมือนของเอฟแล้วชอบก็คอมเมนต์มาคุยกันด้านล่างได้นะอยากฟังคอมเมนต์ของเพื่อนๆอยากเห็นไม่ใช่อยากฟังสิอยากเห็นคอมเมนต์ของเพื่อนๆด้านล่างและจะเข้าไปตอบทุกคอมเมนต์เลยนะจ๊ะก็ยังไงวันนี้ก็ขอไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันสำหรับ favorite ประจำเดือน สำหรับเดือนสิงหาเนาะก็ยังไงวันนี้ขอไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กับช่องนี้ของเอฟกันด้วยจะได้ไม่พลาดทุกวิดีโอที่อัปโหลดภายในช่องนี้นั่นเองเนาะยังไงวันนี้ขอไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันแล้วกลับมาพบกับเอฟกันใหม่ได้ในวิดีโอหน้าว่าจะเป็นวิดีโอเกี่ยวกับอะไรยังไงวันนี้ขอไว้แค่นี้ก่อนเนาะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย